ชื่อพรพิมลจีระรัตนบรรพตเขาเรียกว่าเฉื่อย เคปป้าเฉื่อยนี่เด็กๆตั้งให้เขาเผลอไงเขานั่งรออยู่หน้าเตาเนี่ยเขาก็โทรไปหาเพื่อนเขาเฮ้ยมาหากูไหมวะกูอยู่หน้าร้านป้าเฉื่อยเว้ยมันโอ๊ยตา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 ยป้าขอโทษด้วยนะหนูขอโทษด้วยเพราะกลัวเราโกรธไงเออไม่เป็นไรหรอกก็มันก็เฉื่อยจริงอะมันก็ช้า รู้แหละว่าตอนที่อยู่ที่โชคชัยสี่ชั่วโมงหนึ่งก็ทำได้สิบกว่าชิ้นอ่ะสิบสอง สิบสามชิ้นตอนนี้ได้เยอะกว่าเพราะมีคนช่วยที่อยู่ที่นั่นทำอยู่คนเดียวไงเดินอยู่คนเดียว ทำเสื้อมาตั้งแต่สาวๆอ่ะเปิดร้านเป็นห้องเสื้อพรพิมลจนมาคลอดลูกคนเล็กเศรษฐกิจมันดีก็หาช่างยากเขาไปทำอย่างอื่นกันหมดหาคนเลี้ยงลูกก็ไม่ได้เราก็ทำงานอะไรไม่ได้ก็เลยตัดสินใจเลิกมาเลี้ยงลูกจนโตมีอยู่วันหนึ่งก็ไปต่อรถตรงอนุสาวรีย์ชัยอ่ะลูกชายคนโตเนี่ยก็บอกแม่นี่ไงร้านเครปญี่ปุ่นเราไม่รู้จักหรอกก็บอกว่าแม่ขายสิเนี่ยเราก็ไม่สนใจหรอกเราก็นึกแถวบ้านเราคงไม่มีคนกินหรอกก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวไม่ดีเรากินไอ้นี่มันไม่อิ่มจนอีกหลายเดือนฝั่งตรงข้ามบ้านเขาเปิดเซเว่นไงก็เกิดมีคนขายเครปเขามาเช่าหน้าร้านเซเว่นขายเราก็มองไปเฮ้ยมันขายได้นี่เด็กๆกล้ากินนี่กลับมาคิดต้องทำละต้องมาขายดีกว่าเสาะหาที่เรียนก็เรียนไปเรื่อยๆตั้งหลายที่อ่ะแล้วก็มาปรับปรุงเอง ทีแรกเลยเปิดบ่ายสามโมงเย็นกะจะดักนักเรียนสตรีวิทย์ <laughs> กะจะดักขายเด็กนักเรียนปรากฏว่าขายไม่ได้นักเรียนกลับมามันเงินมันหมดแล้วไปกินที่โรงเรียนหมดเลื่อนมาเปิดทุ่มหนึ่งตอนหลังเนี่ยสองทุ่มเลย <laughs> ปิดร้านเหรอติดป้ายไว้ว่าตีสองตีสามแต่เปล่าหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าทุกวัน แป้งหนากรอบกรอบนานกรอบได้นุ่มได้บอกนุ่มแล้วก็จะทำนุ่มให้กินแล้วไม่เหมือนกินแป้งมันไม่มีกลิ่นแป้งเลยไง ฝอยทองนูเทลล่าฝอยทองเนยถั่วกล้วยช็อกโกแลตกล้วยนูเทลล่าหมูหยองพริกเผาหมูหยองแฮมเนี่ยพื้นๆอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ศูนย์การค้าพลาซ่าลากูนถนนลาดพร้าววังหินระหว่าง สี่สิบแปด กับ ห้าสิบ เปิดเที่ยงปิดสามทุ่ม